เคยไหมคะที่บางครั้งเราอยากจะพูดนู่นพูดนี่ แต่ว่ากลัวคนฟังเขาไม่ชอบไม่สบายใจ เราก็เลยไม่กล้าพูดค่ะ ตอนนี้พี่อ้อกลับมาแล้ว จากที่เคยพูดแนวคิดดีๆ ตอนนี้ก็จะพูดเพิ่มเติมในเรื่องของการสื่อสารแทนใจ ก็คือเปรียบเหมือนว่าบางครั้งเราไม่กล้าพูด เราก็จะใช้คลิปอันนี้เป็นตัวแทน แทนที่เราจะพูดเองค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกที่ทำคลิปเองด้วย ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจกดติดตาม Aor Mindset ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมีคลิปดีๆมาเสิร์ฟเรื่อยๆค่ะ
ที่รัก ฉันรักเธอนะ และรู้สึกดีมากจริงๆ ที่เราได้ใช้เวลาดีๆ ร่วมกัน แต่บางครั้งฉันต้องการอยู่คนเดียวเงียบๆบ้าง ได้อยู่กับตัวเองคนเดียวแบบแท้จริง ฉันไม่กล้าพูดเอง ฉันเลยส่งคลิปนี้แทนคำพูดของฉัน เธอเข้าใจใช่ไหม บางทีสิ่งที่เราอยากบอก แค่ต้องการคนช่วยพูดแทนใจเราเท่านั้นเอง ถ้าเป็นคุณมีอะไรอยากพูดกับแฟน แต่ไม่กล้าพูดตรงๆบ้างคะ มาแชร์กันในคอมเมนต์เลยค่ะ